ผมนายจิตรภานุคล้ายเพชรทีมงานหนังตะลุงคณะมหาฟลุ๊คลูกเพชรนะครับนะมาจากเพชรบุรีครับได้วันนี้ได้มีโอกาสมาทำการแสดงที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับนะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของการแสดงของเพชรบุรีคือหนังตะลุงซึ่งคนทั่วไปนั้นไม่ค่อยจะเคยรู้จักกันว่าเพชรบุรีก็มีหนังตะลุงด้วยรู้จักแต่หนังตะลุงภาคใต้กันวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอย่างยิ่งที่ได้นำเสนอหนังตะลุงเมืองเพชรในแบบของชาวเพชรบุรีเราให้ทุกๆท่านนี้นั้นได้ดูได้ชมกันว่าหนังภาคกลางเราก็มีการส่งเสริมศิลปะพื้นบ้านนี่นั้นก็เพื่อเป็นการสนับสนุนรากเหง้าไม่ให้หายจากไปเพราะว่าทุกวันนี้การแสดงพื้นบ้านนี้นั้นนับวันยิ่งมีคนสนใจน้อยลงนับวันจะยิ่งหายไปนะครับถ้าลองว่าไม่ช่วยกันดูแลรักษาไม่ช่วยกันเผยแพร่สักวันหนึ่งมันก็จะหายไป ขอส่งกำลังใจนะครับนะให้ชาวไทยที่ตอนนี้เผชิญภัยกับโควิด สิบเก้า เรียกได้ว่าตอนนี้ทั่วทั้งประเทศก็เดือดร้อนเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นแล้วพวกเรานี้ต้องร่วมมือร่วมใจกันเพื่อปฏิบัติตามกฎของรัฐบาลที่ท่านนี้นั้นได้แนะนำให้เรานี้เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคนี้นั้นแพร่กระจายต่อไปต่อไปในภายภาคหน้าผมคาดว่าอีกไม่นานถ้าลองว่าพวกเราชาวไทยช่วยกันร่วมมือไอ้โรคนี้จะได้หายไปนะครับนะและพวกเราจะกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งสู้ๆไปด้วยกันนะครับนะแล้วเราจะร่วมกันเดินทางเพื่อข้ามพ้นภัยโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับ